เรียบร้อยแล้วเรียนเชิญกลับที่ได้ครับ
ลำดับต่อไปขอโอกาสนิมนต์พระคุณเจ้าสวดมาติกานะครับ ละมาปรตาอุปเตชาปฏิกัตอัญชลี
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมธัมมาอกุศลธัมมา อัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา รมาตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาปีติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะปะ ตาภาธัมมาภาวน ยปาตาปะธัมมาเนวทัสสเนนะนภาวนายปาตาภะธัมมาทัสสเนนะปา ตาปะเหตุกาธัมมาภาวนายปา ตาปะเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะภาวนายปาตาปะเหตุกาธัมมาอาจยกามิโนธัมมานิ จยกามิโน ธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเส ธัมมาเสขาธัมมาเนวเส ขานาเสขาธัมมา รามนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุบันนา รามนาธัมมาอาจาตาธัมมาปหิทาธัมมาอาจาตปหิทาธัม อาจาตารมนา ปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจ วิคตปัจจโย
พระคุณเจ้าได้สวดมาติกาจบลงไปที่เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจกล่าวคำทอดผ้าและกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระคุณเจ้านะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธานิเตสังอุปัสโมสุโข
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ ก็จะถวายเครื่องไทยธรรมจตุปัจจัยนะครับ ขอเชิญนะครับช่วงนี้ทำพิธีการ
กำเนิดเหมาะและคุณแม่เป้าตระกูลกำเหนิดเหมาะนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ครับพระคุณเจ้าได้ทำพิธีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ได้มีการสวดมาติกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อมาครับกระผมใคร่ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่มีหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ มีเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ได้ทำพิธีการถวายเครื่องไทยธรรมบริเวณด้านหน้าพระภิกษุสงฆ์ครับ ในช่วงเวลานี้ครับเป็นพิธีการถวายเครื่องไทยธรรมจตุปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่ได้ให้เกียรติมาทำพิธีนะครับฌาปนกิจและพิธีการประชุมเพลิง ขอเรียนเชิญด้านหน้าอีกสองท่านครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ อีกสองท่านด้านหน้ามีไหมครับ เรียนเชิญด้านหน้านะครับ
ได้ทำหน้าที่นะครับ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้แก่ ของคุณพ่อสุรพลตระกูลกำเหนิดเหมาะ คุณแม่เป้าตระกูลกำเหนิดเหมาะ ดวงวิญญาณจะอยู่ภพใดก็ตาม ขอจงได้รับในส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศไปให้แล้วนี้ ถ้าดวงวิญญาณไปตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าดวงวิญญาณไปมีสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ปัจจโยโห
ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สามิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระ โสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโกภวะภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอาทาสิเมอภาสิเม ยาติมิตาสขาจะเมเปตานังภาคินังอาจังโอเคตตมนุสส รัง ยาสถานโส อุปกาปติ ยาติธรรมโมจายังนิทาสิ เปตานะปูจาจักตาอุราลวรัญญาภิกขุนมโนปฏิ ตุเม หิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังเรนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
สา ธุ กราบลาพระรัตนตรัยด้วยเบื้องหน้าว่าตามพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะ
ผ้าบังสุกุลบริเวณด้านหน้าพิธีนะครับ ครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินครับ พร้อมด้วยคุณพรเทพวิสุทธิวัฒนศักดิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เกียรติทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลครับ และในโอกาสนี้ บังสุกุลครับ ขอกราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์วัดห้วยสามพันนามจำนวนสองรูปครับทำพิธีพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสัง
ตึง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 เปิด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  ตึงตึง ย่อนหน่อยย่อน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 
เดินไปเดินไป ไปพอแล้วจ้าไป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 เดินเดิน
ตรงนั้นนั่นแหละ ใช่ตรงนั้นหน้าคุณมันไม่เดินกันมาแล้ว มันก็อยากตามมา
จับแต่เขาไม่เขาปล่อยลูกนี่เขาจับได้เลยเนี่ย เขาปล่อยลูกนี่
รอรถเลี้ยวนะครับ
รอรถเลี้ยวครับ
เอาเลย
ไม่ยังไม่หมด เดี๋ยวเป็นอย่างนี้นะ อื้อหือถ่ายกันรัวๆอย่างนี้ โอ้โหมีกี่ก้อนเนี่ย อืม โอเค
หน้ากล้องเลย หน้ากล้องเลย เดี๋ยวเอาไปดูดูว่าพูดอะไร
แม่ต่อเลยครับ
จ้อยอ่ะ นี่นี่
ดอกไม้มาดอกไม้มาดอกไม้ ดอกไม้แจกคนละคำครับครับ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับกล่าวคำทอดผ้านะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นามรูปังอนิจจัง นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขัง นามรูปัง นามรูปังอนัตตา นามรูปังอนัตตา คนละมุมนะครับ จับต่อกันได้ญาติญาติมาจับต่อกันได้นะครับ จับต่อกันได้นะครับจับต่อกันได้ จับต่อกันได้วางเสร็จแล้วออกนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะได้พิจารณานะครับ
หลังแล้วถอยหลังโยมถอยหลังถอยหลัง
พนมมือรับไป
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโอปัสโมสุโข